ครับท่านผู้ชมครับวัชพืชที่ขึ้นใน สวนยางก็มี เป็นอุปสรรคนะครับในการทำงาน และมีการแย่งอาหาร เกษตรกรส่วนใหญ่จะใช้ยาฆ่าหญ้า แปลงนี้นะครับ ใช้ RD251 ผสมในยา ฆ่าหญ้า นะครับแปลงของดร.กร Sukkasem ที่ พิชัยอุตรดิตถ์นะครับ ทุกปีนะครับเราจะผสมยาฆ่าหญ้า ร่วมกับ โปรตีนอะมิโน RD251 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ได้ผลดีมากครับรากยางไม่เสีย หญ้าตายเร็ว แล้วก็ตายเกลี้ยงเลยนะครับอย่างที่เห็นต้น ยางพาราไม่ชะงักการเจริญเติบโต ระบบรากต่างๆจะดี เหมือนเดิมนะครับรากไม่เสีย โครงสร้างดินดีนะครับ ไม่ ตกค้าง การใช้โปรตีนอะมิโน RD251 ร่วมกับยาฆ่าหญ้า ยาคุมหญ้า นะครับได้ผลดีมาก ทุกท่านลองนำไปใช้ เพื่อ พัฒนานะครับในการทำการเกษตรการเพาะปลูกทุกชนิดเลยครับเนี่ย น้ำยางก็ไหลดี ไม่มีผลเสีย มาก ถ้าไม่ได้ใช้ โปรตีนอะมิโน RD251 หญ้าจะไม่ค่อยตายและรากยางจะเสีย ใบก็จะชะงักนะครับจะเฉาไปพักหนึ่ง แต่เนี้ย ไม่เฉานะครับอายุยืน เป็นวิธีการที่ขอแนะนำ ในการ ปราบวัชพืชทุกครั้ง ที่มีการฉีดยาฆ่าหญ้ายาคุมหญ้า ใช้โปรตีนอะมิโน RD251 ร่วมด้วย 20 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร ช่วงนี้มีโปรโมชั่น 6 ขวดแถม 4 ขวด ติดต่อมานะครับจาก 6,000 บาทเหลือ 3,600 บาท 0808959244 0808959244 คือเบอร์ติดต่อ และ ID Line RD2551 RD2551 R เล็ก D เล็กนะครับ และท่านสามารถนำโปรตีนอะมิโน RD251 ไปหยอดโคนหรือว่าไปทาหน้ายางไปผสมกับ สารทางหน้ายางหรือไปพ่นโดยตรงนะครับหรือไปใส่ในน้ำกรด ที่ทำให้ยางแข็งตัวเร็ว 1 ฝานะครับ 25 ซีซีต่อ 1 ขวดเจือจางนะครับสวัสดีครับ